นายกรัฐมนตรีไทยถูกพักงาน สุริยะขึ้นรักษาการแทน วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 7-2 ให้พิจารณาคดีร้องเรียนเข้าสู่มาตรา 170 วรรค 1 เหตุผลจากคลิปเสียงพูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชา ซึ่งอาจเข้าข่ายขาดคุณธรรมจริยธรรมหลังคำสั่งนี้ นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้รับแต่งตั้งให้เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีทันที โดยมีอำนาจเต็มที่เทียบเท่าตำแหน่งนายก จนกว่าศาลจะมีคำสั่งตัดสินสุดท้าย นายกรัฐมนตรีไทยถูกพักงาน สุริยะขึ้นรักษาการแทน และสั่งให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว เหตุใดศาลจึงสั่งพักงาน คำร้องจาก 36 สมาชิกวุฒิสภาอ้างว่า นายกรัฐมนตรีขาดคุณธรรม หลังคลิปเสียงสนทนากับผู้นำกัมพูชา ปรากฏ ความเห็นพาดพิงถึงแม่ทัพภาคที่ 2 และผลกระทบอธิปไตยไทย ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเป็นเอกฉันท์ 9-0 และลงมติ 7-2 ให้พักปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าจะมีคำตัดสินจากมาตรา 160 วงเล็บ 4 หรือวงเล็บ 5 มาตรการนี้ถือเป็นชั่วคราวเพื่อป้องกันผลเสียที่อาจเกิดขึ้นระหว่างรอคำตัดสิน สุริยะรักษาการตามลำดับอาวุโส เมื่อแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ ตกไปที่รองนายกรัฐมนตรีลำดับที่ 2 ซึ่งณตอนนั้นคือสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ผลกระทบทางกฎหมายองค์กร บอกได้เลยว่านี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่นายกรัฐมนตรีถูกพักงาน ภายหลังคำร้องแม้มีการเปลี่ยนครม.ก่อนหน้านี้ แต่ยังไม่เคยหยุดทำหน้าที่พร้อมกัน และต้องรอสัตย์ปฏิญาณใหม่ เลขาครม.และสำนักกฤษฎีกาได้ประสานแนวทางรับผลกระทบทั้งระบบราชการและการบริหารงาน ขณะนี้รัฐมนตรีบางคนต้องรอกว่าถวายสัตย์ชุดใหม่ เช่น รองนายกภูมิธรรม เวชยชัย ก็ต้องรอชั่วคราวก่อนจะสลับตำแหน่งไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ทิศทางนโยบายการบริหาร สุริยะในฐานะรักษาการมีอำนาจเติมเต็มทั้งเรื่องยุบสภา ปรับครม.แต่งตั้งเลขา และเรื่องงบประมาณ เสียงจากรัฐบาลแสดงความมั่นใจว่าไม่มีปัญหาในภาพรวมของคณะรัฐมนตรี และงานต้องเดินหน้าต่อไป ขณะเดียวกันฝ่ายค้าน นักการเมือง และนักวิเคราะห์บางส่วนเตือนว่าช่วงเวลานี้อาจเป็นสุญญากาศทางอำนาจ และกระทบต่อความเชื่อมั่นและแผนงานนโยบายที่สำคัญ ความคาดหวังจากสถานการณ์อาจเกิดขึ้น หากศาลวินิจฉัยว่าแพทองธารอยู่ในเกณฑ์ต้องพ้นจากตำแหน่งจริง มาตรา 170 จะตามมาด้วยการยุบสภา เลือกตั้งใหม่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ แต่หากศาลยกคำร้อง ก็จะกลับมาดำรงตำแหน่งต่อทันที และสุริยะจะคืนตำแหน่งตามลำดับ หรือรัฐบาลจำเป็นต้องสร้างความเชื่อมั่นในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ให้ได้ก่อน เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น สรุป 1. ศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักงานแพทองธารชั่วคราว อันเนื่องมาจากเสียงที่ได้หลุดลอดมาจากคลิปเสียงการสนทนากับผู้นำกัมพูชา 2. สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจขึ้นรักษาการมีอำนาจเต็มที่ 3. ฝ่ายรัฐได้เตรียมพิธีถวายสัตย์ครม.ใหม่ในวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 หรือว่าพรุ่งนี้แล้วนั่นเอง 4. ความเสี่ยงทั้งภาคกฎหมาย ความเชื่อมั่น และแผนงานยังคงมีอยู่ 5. ผลวินิจฉัยศาลด้านหน้าอาจนำไปสู่การยุบสภาหรือไม่ หรือย้อนกลับไปเป็นดังเช่นเดิม เหมือนก่อนหน้านี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ คำตัดสินของศาลอาจพักนายกได้ แต่จะพักความสงสัยของประชาชนได้จริงหรือ แล้วคุณล่ะ มีความคิดเห็นยังไงกับที่นายกถูกสั่งพักงาน เห็นด้วยหรือไม่ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ